อ่ะมาเบิ่งแล้วกัน เฮียโจ้ไฮโลไทยใส่ดอกใส่เดาพี่น้องเอ้ยนะ อยู่ในค่ายใหญ่ค่ายประจำนะครับไอซีสปินไปอยู่ต่ำเลยแล้วกันเปิดไม่แห้งมันฝากกดติดตามกดใจไว้ให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งแล้วกันว่าการย่างสูตร ย่างเดานี่เป็นจังใดนะพี่น้องให้มันรู้สึกเราไปแข่ง เราไปทำกันไปหลอดเด้อเอามา ไม่ต่ำ เยี่ยวสองงามยดย้อยกระดอเลี่ยมทองกันไปรอด คำโปรดคำพร้อยให้สังกระมังโดด นี่แหละนะครับผมสุดยอดการอ่านนะ อ่านให้เป็นกับได้นะครับหน้าสองหน้าสามนี่อ่านไง สองตัดสูงสูงตัดสองสองตัดหนึ่งหนึ่งตัดไหลนี่ไป ไอซีสปินกับค่ายใหญ่นะครับพี่น้องนะลองเบิ่งนะ หาค่ายบกงบเกียนนะครับก็ต้อง ตามสเต็ปเฮียโจ้อย่างเดียว เท่านั้นอ่ะลองกัน เราเบิ่งกันว่าสิเปิดทั้งไหน อ้าวเปิดตำไม่ต่อไปคงสิเป็นสูงแล้วนะเบิ่งละ
4
เบิ่งจากกราฟที่มันจะเปลี่ยนไปได้นะ ไม่ต่อไปคือทั้งสูงรอดละนองคำราคำปลอด กระมังดอกกระมังดอดกระมังเดากระมังเดาว่าวจึกจึก ไม่นี่ขึ้นสูง เพราะว่ามันอยู่ในรูปแบบหน้าตัดพอไปทางอื่นทางไหนดอกจุดมองนี่ล่ะ โอ้ย6 2
2 6
6 6 2สยองเดาเอาละ32,000พี่น้อง32,000ไม่ตะปอกต่อไปไม่ตะปอกต่อไปก็ เป็นละตั้มละกันละน้อง เป็นตั้มละกันละน้องให้มันจองหวังสองกันไปรอด ต้องราคาปวดไหลไปเยาสองเลยต้องใส่ ขั้นมาใส่เมนเนียว เป็นนกแก้วนกก้อย ตั้งตอกตั้งต่ำว่ายังไง โอ้หกนำสามเอวเอ้ยได้สามเอวก็ยังดีว่ะ
6
เอาหาเมือนหาเมือนเอาลงต่ำตกเอา เดากันไปปิดตุกทาง ปิดตุกทางตุกเปิดตุกเกิดกันหลอดน้องราคำปอด กระมังดอกกระมังโดดกันไปรอดน้องราคำไพร ให้สังกระมังดอกกระมังเดากระมังเดาจึกจึกอย่ามาบอกอย่ามาเว่าอย่ามาเดาจึกจึกอย่ามาบอกอย่ามาเว่าอย่ามาเดาจึกจึกอย่ามาบอกอย่ามาเว่าอย่ามาเดาจึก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 จอกจึกเจ้าจึกจอกจึกเจ้าอย่ามาเดาอย่ามาดอกอย่ามาเดาจึกจึกโอ้ย6 4 3กดแม่งว่าย้อนว่าหลายนี่ละเนี่ย
6
เบิ่งแล้ว 32,000เอาไม่นี่ก็ลงต่ำตกเก้าเดากันไป เดาหอกเดาแห้ง ลงตามไปลอดน้องราหอยสังกระมังปลอด กระมังดอกกระมังโดดกระมังเดากระมังเบาจึกจึก ให้มันซึ้งดูสอดให้มันเป็นอีพิโซดอีพิโซดให้มันโดดให้มันเดาเอา สองสาม เอียวเอียวสอง
1 2
ให้ไปเรียนไป เอออย่างเออ เศร้าลวด